ฮัลโหลครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะครับผม หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับผม เป็นเซิร์ฟ MC-Funland ครับผม อันนี้ครับเซิร์ฟนี้มีระบบ donate นะครับ donate โถมากมายนะครับ ผมไม่ปิดหนีนะครับ เปิดตลอดนะครับแอดมินอยู่ดูอยู่ดูตลอดเลยนะครับ ผมก็มีระบบแต่งงานระบบเลี้ยงสัตว์นะครับ ระบบป้องกัน protect ต่างๆครับผม ก็ระบบ slot machine ระบบ อ่าแล้วแล้วก็ระบบอีกต่างๆอีกมากมายนะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นกันเองครับผมมีอะไรข้องใจสงสัยสงสัยอะไรนะครับ ถามแอดมินได้นะครับผม เอ่อ เอ่อเซิร์ฟนี้ครับแอดมินจะใจดีนิดหน่อยนะครับ ไม่กัดนะครับ ผมถามได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดแอดมินคนไหนนะครับอ่าบ้าอำนาจขึ้นมาแล้วถ้าเกิดผมเห็นนะครับ ผมจัดการเองนะครับ ผม เรียก MC-Funland ครับ แล้วผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างนะครับ ผมใครที่จะเล่นนะครับหนึ่งจุดห้าจุดสองนะครับ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ มีอ่ามีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่นะครับ ผมว่าให้ช่วยกันเข้ามาเล่นนะครับ ผม ถ้าเกิดเอ่อคนเข้าเยอะนี่ผมจะแจกสุ่มแจก วี ไอ พี เลยนะครับ ผมว่าผม ก็ยังไงผมก็ทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างนะครับ ผมครับวันนี้ก็ ขอจบการรายงานคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ